เปิ้ลนาครเดือดอีก ปัดรับทุนการศึกษาออก้า ยันทำเพื่อนักกีฬา จากกรณีที่ เปิ้ล นาครศิลาชัยโพสต์เฟซบุ๊กหลังจากที่ลูกชาย น้องออก้า นคราศิลาชัย ไม่ได้รับเงินรางวัลอัดฉีดจากการคว้าแชมป์โลกการแข่งขันเจ็ตสกี ที่สหรัฐอเมริกาในรายการ ดับเบิลยู จี พี วัน Jet Ski World Series สองพันยี่สิบสอง รุ่นจูเนียร์สกี สิบถึงสิบสอง ปี เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา ขณะเดียวที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เอ็น เอส ดี เอฟ ได้ชี้แจงสาเหตุที่น้องออก้า นคราศิลาชัย ไม่ได้รับเงินรางวัลอัดฉีดจากการแข่งขันดังกล่าวเนื่องจากไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามระเบียบที่กำหนดไว้ในเรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการให้เงินรางวัลที่จะต้องมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน หก ประเทศ แต่ในอีเวนต์ของน้องออก้า นคราศิลาชัยที่คว้าเหรียญทองมีเพียงสองประเทศเข้าร่วมคือไทย กับทีมสโมสรในสหรัฐอเมริกามีจำนวนทั้งหมด หก ลำเท่านั้นโดยไม่ได้เป็นตัวทีมชาติสหรัฐอเมริกาแต่อย่างใด ทำให้ไม่เข้าหลักเกณฑ์การจ่ายเงินรางวัล ซึ่งผลงานของน้องออก้า นคราศิลาชัยคว้าหนึ่งทองหนึ่งเงินประกอบด้วยเหรียญทองรุ่นจูเนียร์สกี้ สิบถึงสิบสอง สต็อกมีสองประเทศหกลำและเหรียญเงินรุ่นสปอร์ตสลาลมมีสี่ประเทศสิบลำ ล่าสุดเปิ้ล นาครศิลาชัยโพสต์เฟซบุ๊กเดือดรอบสอง โดยปฏิเสธที่จะไม่ขอรับการช่วยเหลือในเรื่องทุนการศึกษาของน้องออก้า นคราศิลาชัย จากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พร้อมยืนยันไม่ได้ออกมาเรียกร้องเพื่อลูกของตัวเอง แต่เพื่ออนาคตของนักกีฬาไทยทุกคนเปิ้ล นาครศิลาชัยโพสต์ข้อความระบุว่าขออนุญาตไม่รับนะครับ ถึงแม้จะมีการทำเรื่องขอทุนการศึกษาของนักกีฬาทั่วไปแบบปกติที่นักแข่งทุกคนต้องทำไปเมื่อหลายเดือนนก อ่อนไปแล้วก็ตาม ไม่ได้จะเรียกร้องให้ลูกตัวเองนะครับ แต่เพื่ออนาคตของนักกีฬาไทยทุกคนครับ แปด เมาส์มีทุนทำได้จริงๆขอแนะนำให้มอบทุนนี้ให้กับนักแข่งทั้งประเทศด้วยครับ จะไปกราบแทบเท้าพรุ่งนี้ ได้เลย